ชมวิถีชีวิตของชนบทลาวแถวเมืองชนบุรีนิดนึงแล้วเฮาก็สิเข้าไปเมืองพีนแล้วก็เดินทางเข้าเขตชนบทเนาะไปสวนบ่โอ้ไปแล้วพุ่นนี่แหละครับโอ้สุดยอดขอบใจเด้อบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบาย <laughs> ครับบรรยากาศครับเมืองชนตอนเช้าๆครับกินข้าวว่าจังได
จะโดย
โอ้คล้ายๆกันกับเซโปนเนาะจะโดยกินน้ำงวยเด้อบ่
เดอ
กินคันบรรยากาศตอนเช้าๆครับผมเฮาออกจากเมืองชนบุรีเนาะเฮาสิมุ่งหน้าไปเขตชนบทเมืองชนบุรีเนาะทุกคนครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับเมื่อคืนนี้เฮานอนอยู่เมืองชนครับผมเฮามาฮอดเดี๋ยวประมาณทุ่ม2ทุ่มครับเฮาก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะเดินทางฝนก็ตกน้ำเฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายทำคลิปให้ทุกคนเบิ่งครับบรรยากาศครับเมืองชนตอนเช้าๆครับผมเมืองชนบุรีเฮากะสิมุ่งหน้าออกไปเฮาบ่เคยเดินทางทางนี้จักเทื่อทุกคนเฮาสิมุ่งหน้าจากเมืองชนไปเมืองพีนเนาะเฮาก็บ่เคยไปเส้นนี้จักเทื่อจักว่าหนทางสิลำบากปานใดเพราะว่าเฮาสิออกจากเมืองชนไปเมืองพีนนี่เป็นเทื่อแรกของเฮาที่เฮาสิเดินทางแบบนี้เนาะเฮาก็บ่จักว่าหนทางมันสิโหดปานใดแล้วก็เฮาสิเลาะเขตชนบทเมืองชนแล้วก็พาทุกคนชมบรรยากาศของเขตชนบทเมืองชนแล้วเฮาสิมุ่งหน้าไปเมืองพีนแล้วก็สิออกเซโปนครับทุกคนครับเดินทางนำกันครับผมครับสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เฮาอยู่ที่สะพานเนาะสะพานขามน้ำเซเนาะครับเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮาอยู่สะพานขามน้ำเซเฮาสิเดินทางไปเมืองพีนครับทุกคนครับเฮาสิเดินทางไปเมืองพีนเฮาสิไปทางนี้เนาะไปทางบึงสางเนาะเฮาสิเดินทางไปเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศนี่แหละครับผมสะพานขามน้ำเซเนาะถ้าแม่นเฮาไปทางนี้เนาะทุกคนถ้าเฮาไปทางนี้มันสิเข้าไปเมืองชนแล้วก็เข้าไปไปบ้านกองปทุมวันเนาะแล้วก็ออกไปสวรรณเขตออกไปหลัก35ได้ถ้าเฮาไปทางนี้นี่มันสิสามารถไปได้หลายทางครับมันสิสามารถออกไปพูนครับออกไปปากซองเนาะแล้วก็สิออกไปละหาน้ำสามารถไปบ้านน้องบัวหลวงได้แล้วก็ถ้าแม่นเฮาตรงไปนะไปฮอด มันสิไปฮอดเมืองพีนครับถ้าเฮาตรงไปเนาะสิไปฮอดเมืองพีน บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่เมืองชนเนาะเฮาก็สิข้ามสะพานข้ามน้ำเซเฮาสิมุ่งหน้าไป พาทุกคนไปชมวิถีชีวิตของ ชนบทลาว แถวเมืองชนบุรีนิดนึงแล้วเฮาก็สิเข้าไปเมืองพีนแล้วก็ สิเดินทางต่อไปเซโปนครับเฮาสิเข้าเซโปนแต่เฮาบ่แน่ว่าเซโปนเฮาสิฮอดจักโมงเพราะว่า จากเมืองชนบุรีสิมุ่งหน้าไป เซโปนนี่เป็นเทื่อแรกของเฮาที่เฮาสิเดินทางเส้นนี้เฮาบ่จักว่าทางเส้นนี้นี่สิลำบากปานใดล่ะสิยากปานใดเฮาบ่เคยไปครับนี่เป็นเทื่อแรกของเฮาสิเดินทางครับทุกคนครับ นะครับสะพานข้ามน้ำเซเนาะ ชาวบ้านมันก็สิสัญจรไปมาเป็นเรื่องปกติของเพิ่นเนาะพื้นสะพานก็สิเป็นพื้นไม้ครับสะพานนี่ครับเป็นเหล็กแบบนี้เลยทุกคนเห็นบ่ เป็นเหล็กแบบนี้เลย เหล็กกะสิหนาหนาคือกันครับผมแต่กะสิหลายปีแล้วเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆครับผมการเดินทางเนาะของเฮาเนาะ ก็สิเห็นชาวบ้านเพิ่นสัญจรไปมาเนาะในสะพาน ข้ามนี่ถือว่าสะพานตัวนี้เนี่ยถือว่ากว้างนะที่เฮามาจากสวรรณเขตนี่ มาในเมืองชนนี่เฮาสะพานตัวนี้ กว้างกว้างสะพานน่าจะกว้างกว่าหมู่เนาะเพราะว่าเฮาข้ามมาอีกสะพานหนึงกะ สะพานหม่องเมืองจำพรเนาะหม่องแถวเมืองจำพรน่ะก็กว้างคือกันครับแต่ว่าตัวนี้กะกว้างคือกันครับ แต่ว่ากะสองสะพานที่เฮาข้ามมานี่กะสะพานนี่มันกะ เป็นตะเบิงแน่เนาะมันแบบเหล็กมันใหญ่แล้วก็พื้นก็เป็นพื้นไม้ กะส้มบรรยากาศการเดินทางนำกันครับทุกคนครับเฮาสิมุ่งหน้าไปเซโปนเนาะแต่ว่าหากจักสิฮอดจักโมงเส้นทางนี่สิโหดประมาณใดเพราะว่าเฮาไปเป็นเทื่อแรกเนาะทุกคนเนาะ เดินทางนำกันครับผม บรรยากาศประมาณนี้เลย บรรยากาศตอนเช้าๆเฮากับสินี่แหละครับ ไปครับเวฟนี่แหละ เวฟคู่ใจ สิ่งที่สำคัญที่เฮาสิเดินทางก็คือ น้ำครับจะขาดครับน้ำโอ้เดินทางเดินทางทุกคน บรรยากาศประมาณนี้เลยครับผม ต้องรอคิวครับผมเพราะว่าถ้าแม่นมีรถ ใหญ่สวนมานี่เฮาต้องรอคิวก่อนเพราะว่ามันเป็นสะพานที่แคบแน่จักหน่อยแล้วก็ มันสิสามารถสวนกันบ่ค่อยได้นะ สะพานมันสิสวนกันบ่ค่อยได้เพราะว่ารถ ถ้ารถมากเฮาก็ต้องจอดถ่าเพิ่นก่อนเนาะทุกคนเนาะเฮาก็จังไปเนาะ นะครับ มันแคบแน่นิดนึงเนาะก็ต้องถาคิวกันซะก่อนเนาะทุกคนเนาะ สะพานข้ามน้ำเซ จากเมืองชนข้ามไปกะสิไปเป็น บึงสร้างเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเขาบอกบ่ผิดนะน่าจะเป็นบึงสร้างนะ นะครับกะลำบากเนี่ยครับนิดนึงครับเพราะว่า มันอยากเจียดไปเจียดมาหน่อยนึงเนาะเพราะว่า มันเป็นไม้นะตัวต่ำตัวสูงแน่นะครับทุกคนครับ เดินทางครับเดินทาง โอ้บรรยากาศยามเช้านี้เมื่อคืนนี้โอ้โห นอนห้องพัดลมครับแทบสินอนบ่ได้เลยมันฮ้อนทุกคนฮ้อนอย่างคักเลยครับผม โอ้ สุดยอดเลย นะครับทาง ลงมากะจีไปฮอดจักหน่อยก็จะเป็นบึงสร้างครับทุกคนครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา รับโทรศัพท์ก่อนเนาะจะไฟโทรเข้ามาเนาะ รถไถเพิ่นอันนี้เพิ่นน่าสิต่อเติมออกมาเนาะน่าสิเอาไว้ส้นต้นไม้เนาะ อันนี้ต่อเติมออกมาเองบ่นี่ อันนี้นะ เฮ็ดออกมาเองบ่ อันนี้ อ๋อเอาไว้ส้นต้นไม้อ๋ออันนี้เพิ่นต่อเติมออกมาเองครับทุกคนครับเพิ่นเชื่อมออกมาเองเอาไว้ส้นต้นไม้เอาไว้ด้านต้นไม้เนาะ โอ้เขาท่า บ่ธรรมดานะครับรถไถบ้านเพิ่นนะ พวกตอไม้ตัวยังต้นไม้มันหลายเนาะ ส้นเลยเนาะ สุดยอดครับ ปั๊มน้ำมันน้อยๆแล้วนี่ก็ได้ขายดีขึ้นกันนะครับทุกคนเห็นบ่ ปั๊มน้ำมันน้อยๆแล้วเนี่ยคนเข้าคนออกประจำเลยตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ ของเมืองชนเนาะตอนนี้เฮากำลัง ทาหมู่อีกคนนึงเนาะเฮาก็จะเดินทางร่วมกัน2คนครับเฮาสิพากันไป เซโปนลุยเซโปนกับฮอดเมืองนองพุ่นแหละทุกคน ครับบรรยากาศครับรถไถ แถวนี้เพิ่นปลูกมันต้นส่วนหลายนะมันต้นแล้วก็ ปลูกมันต้นแล้วก็ปลูกข้าวน้ำเนาะทุกคนเนาะ สุดยอดเลยครับผม เบิ่งครับรถมอไซค์แถวนี้เพิ่นสิดัดแปลงนะ เพิ่นสิดัดแปลงให้มันบรรทุกได้หลายเนาะ เบิ่งครับสิบรรทุกถังน้ำมันได้หลาย เห็นบ่ โอ้สุดยอดสุดยอดเลย ทั้งกลางกับใส่ของได้ทั้งข้างกับบรรทุกน้ำมันได้ ปั๊มน้ำมันน้อยๆแล้วนี่โอ้บ่ได้นั่งบ่ได้เศร้าครับโอ้เฮามาจอดถ่าทีมงานอยู่นี่ เราแทบสิบ่ได้นั่งเนาะเข้ามาตลอดเลย ปั๊มน้ำมันเลยบึงสร้างมานิดนึงเนาะอยู่ขวามือเนาะทุกคนเนาะ กะสิมาถ่าทีมงานอยู่นี่กะสิเติมน้ำมันแล้วก็สิพากันเดินทางต่อบ่จักว่าสิฮอดเซโปนจักโมงเฮาก็บ่ฮู้เพราะว่า เป็นครั้งแรกที่เดินทางเส้นทางนี้บ่จักว่าหนทางสิประมาณใดถ้าประมาณนี้ก็โอเคครับนี่ ถ้าประมาณนี้ก็พอไปพอมาได้แต่ถ้าไปไกลจักหน่อยถ้าเป็นทางแบบ ทางฝุ่นแบบ ได้หลายเป็นทางซ้ายน่ะคือสิลำบากเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศครับผม เบิ่งครับ ชนบทยามมื้อเช้าเนาะ กะน้องๆนักเรียนก็สิพากันนั่นแหละครับ ไปโรงเรียนกันตั้งแต่เช้าๆเห็นบ่ เห็นบ่ ชนบทตอนเช้าๆผู้สาวนักเรียนกำลังพากันเดินทาง ไปเรียนหนังสือ เห็นบ่นี่น้อยๆแนวๆ ไปโรงเรียน ได้คนละจักพันเนาะไปโรงเรียนนี่เนาะ ว้าบ้านหยังหัวหน้านี่
บ้านคำบุญเฮือง
บ้านคำมงเฮือง บุญเฮืองคำบุญเฮือง น่าสิเป็นบ้านเก่าแก่เนาะต้นไม้ต้นพร้าวต้นตาลสูงแท้เนาะ เลยครับบรรยากาศครับผมบรรยากาศการเดินทางเนาะชมบรรยากาศการเดินทางนำกันครับทุกคนครับ บ้านคำบุญเฮืองเนาะ เป็นบ่อนวัยรุ่นนั่นน่ะวัยรุ่นบ้านคำบุญเฮือง บ้านเลื่อนแถวนี้ ส่วนมากจะเป็นบ้านไม้นะทุกคนบ้านไม้แบบสองสันเป็นบ้านไม้ยกสูงเนาะยกพื้นเนาะ บ้านนี้ ทางดอกทางแดงแหละเห็นบรรยากาศหมู่บ้านนี่คือกันกับบ้านเฮาตะกี้เลยทุกคนเนอะทางแดง กลางหมู่บ้านเห็นบ่ แล้วก็สิมี เหล้ามีหัว เฮือนไผเฮือนมันแต่ว่าซอยสามารถทะลุกันได้ เห็นบ่ โอ้บรรยากาศแถวนี้ครับเพิ่งเข้ามาเป็นเทื่อแรกครับผมชมบรรยากาศการเดินทางนำกันเนาะหมู่บ้านได้เป็นตะเบิงเฮาก็สิทายให้ทุกคนเบิงเนาะ วิถีชีวิตเขตชนบทครับเพิ่นก็สิใส่รถ มิโก้ข้อยาวแบบนี้เนาะ โอ้สุดยอดครับหนทางเขาหมู่บ้านเขตชนบทของเมืองชลบุรีครับทุกคนครับ ก็ประมาณนี้เลยก็คือบ้านเฮาตะกี้เลยครับทางแดงเนาะ ก็ยังดีที่เป็นทางแดงเนาะครับเป็นทางซ้ายแล้วโอ้โหงานงอกแน่ๆ วัยรุ่น ส่วนมากสิออกมานอกหมู่บ้านเนาะเพราะว่าอยู่ทางในหมู่บ้านบ่มีเน็ตเนาะบ่มีอินเทอร์เน็ตแม่นบ่ บ่มีสัญญาณเนาะ
มีสาวๆบ่
โอ้เห็นพากันมาเล่นเน็ตได้นี่เห็นบ่
สัญญาณดีอยู่บ่
อันนี้ บ้านหยังเข้าไปนี่
บ้านแก้วคำดี
บ้านหยังเกาะ
บ้านแก้วคำดี
บ้านแก้วคำดี
แม่น
แก้วคำดีบ่
แม่น
โอ้ซุ่มน้องๆพากันมาเล่นโทรศัพท์แสดงว่าในหมู่บ้านนี่บ่มีสัญญาณเลยบ่บ่มีเน็ตเลยบ่ มีบ่
บ่มี
บ่มีเลยโอ้ต้องมาเล่นอยู่นี่
แม่น
ขึ้นต้นไม้ได้บ่ขึ้นต้นไม้เล่นได้บ่ ในหมู่บ้านนะ
บ่ได้ขึ้นก็บ่ได้
โอ้แสดงว่า เบิดซิดเนาะสัญญาณบ่มีเลย
แม่น
ต้องมาเล่น
นอกจากเขตบึงช้างออกมานี่
โอ้น้องๆซุ่มน้องๆก็พากันมาเล่นอยู่นี่เนาะบอกไงว่าไผมีผู้บ่าวก็มาล่มอยู่นี่เลยแม่นบ่
จึงบ่มี
แม่น
มีผู้บ่าวหวานทางไกลแม่นบ่ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดเลย นี่อันนี้ เขาโรงเรียนกันอยู่บ่นี่คือออกแล้ว
บ่เข้า
โอ้ออกแล้วเนาะอันนี้ซื้อน้องยังนี่
ออกกันเนาะ
ฮะ
น้องยังซื้อเจ้า
นางพวง
ซื้อยังเกาะ
นางพวงคำ
พวงคำโอ้ไปแล้วครับน้องๆพากันอายกล่องเห็นบ่ สาวบ้านคำดี
ว่าคำดีมาแก่คำดี
บ้านคำดีแก้วคำดีเนาะ ก็จะมีผู้สาว3คนแล้วก็ผู้บ่าว3คนเนาะเพิ่นพากันออกมาล่มผู้บ่าวบ้านไกลบ่เฮ้ย คือมาเบิ่ง
ล้มผู้ว่าบ้านอื่นบ่
ล่มผู้บ่าวบ้านอื่น โอ้น้องๆยังพากันอายอยู่ โตขึ้นมีแต่คนอ้อๆได้นี่เนาะ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจเด้อ เบิ่งทุกคนทางเข้าหมู่บ้านน่ะ คือกันกับบ้านเฮาตะกี้เลยสิมี ต้นไผ่เนาะ ต้นไผ่สองข้างทางเนาะทุกคนเนาะบ้านแก้วคำดีเนาะทุกคนเนาะนะครับเขตชนบท เมืองชนบุรีเนาะ บ้านเพิ่นก็สิประมาณนี้เลยทุกคนเห็นบ่ บ้านแก้ว คำดีเนาะ แต่ว่าแถวนี้นี่มีไฟใส่แล้วนะทุกคนแถวนี้ ทางรอหมู่บ้านกับแบบนี้เลยครับ แถวนี้นี่เนาะ มันคือบ้านเฮาหมองใดคือตรงที่ คือแบบว่า กอไผ่น่ะกอไผ่มันสิอยู่กลางบ้านเลยเห็นบ่แล้วต้นมะม่วงก็หลายแถวนี้เนาะ โอ้บรรยากาศ การเดินทางเนาะเฮาก็สิมุ่งหน้าเข้าไป เมืองเซโปนเนาะแต่เฮาสิลัดเลาะไปตามหมู่บ้านแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละครับบ้านแถวนี้ก็สิเป็นบ้านยกสูงสองชั้นเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่ เล่าเขาก็สิอยู่นอกบ้าน คือเก่า บางหมองเพิ่นนี่แถวนี้เฮาสิเห็นเพิ่น เสาเพิ่นสิฝังในได้แต่บ้านส่วนใหญ่นี่สิตั้งอยู่ในปูนเนาะ เพราะว่าบ้านตั้งอยู่ในปูนนี่ มันปวกบ่กินไม้มันบ่ดอกนะแล้วก็ คือมันง่ายง่ายนะเฮาเคยเห็นคลิปที่เขาเจ้าแบบง่ายแบบ ง่ายบ้านนะทุกคนง่ายบ้านแบบแบกกันไปหลายๆคนนะ โอ้ฝนน่าสิตกเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ บรรยากาศครับบ้านแก้วคำดีเนาะ วัยรุ่นนะนี่ ไปโรงเรียนบ่ วัยรุ่นบ้านแก้วคำดี สุดยอดเลยครับเดินทางครับเดินทางทุกคนบ้านกะสิไปให้ไปสวนแบบนี้แหละเห็นบ่ เฮาสิเดินทางเข้าเขตชนบทเนาะ ไปสวนบ่โอ้ไปแล้วพุ่น นี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตของเขตชนบทเนาะยามมื้อเช้ากลับไปให้ไปสวนไปสวนมันเนาะสวนหมากปลูกมันต้นกันเนาะ นะครับผมเห็นบ่ เขาไปกับบ่าวหลาครับบ่าวหลาเดินทาง
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางฝั่งไทย
เอากะสิ
และสบายดี FC ทางฝั่งลาวเนาะทุกคนสวัสดีสวัสดีกะเฮาก็จะไปเป็นทีมงานไปฮะ
เอาสิไปทางไหนก่อนนะ ไปทางไหนเหมือนนี่
มื้อนี้เฮาสิพา ทีมงานของเฮาเนาะขึ้นไปเขตเมืองชลบุรีตอนนี้เขาก็อยู่เขตเมืองชลบุรีแหละแต่เฮาสิขึ้นไปจุดซุ้มทางลำถ้วยเนาะแต่ว่าเฮาก็สิเดินหน้าไปเมืองนองเนาะเฮาก็สิถ่ายวิถีชีวิต แต่ละหมู่บ้านขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจนฮอดเมืองนองเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะทุกคนไปติดตามนำกันกับสองคนเฮาเนาะ
ครับชมบรรยากาศการเดินทางนำกันครับเพราะว่า
โดยสวัสดีครับ
เป็นเทื่อแรกเนาะที่เฮา สิไปทางลาดทางนี้เป็นเทื่อแรกบ่จักว่าหนทางสิเป็นจังได
โดย ถือว่า เป็นทางแคบๆไปนะทุกคนทางลัดก็สิ น้อยแน่นะ
กะ
เพราะว่าเฮาสิไปในเขตชนบทเนาะทุกคนเฮาก็บ่ได้
เขตชนบท กะชมวิถีชีวิต
แม่น
ของชาวบ้านสองปากทางเนาะขนาดเนาะ
แหละครับแม่น โดย
โอเคครับเดินทางเดินทางขนาดเดินทาง
ครับโอ้ยขอบคุณ
กะเฮามาในเขตชนบทนี่เนาะ เอาไปโรงเรียนวะนี่ จักโมงแล้วนี่ โอ้เขาพากันเข้า8 โมงบ่
โดย
โอ้อยู่ชั้นใดกันนี่ อยู่ซุมตัวอยู่ปใด
ป.5
โอ้อยู่ป.5โอ้ เรียนหนังสืออยู่ป.5แล้วบ่นี่เนาะโอ้ป.5เบิดทั้ง3เลยบ่อันนี้เด้ซะ อันนี้ป.1อันนี้ป.5โอ้อันนี้บ้านหยังนี่
บ้านน้ำใส
บ้านสนามไส้โอ้เป็นของ นั่นเป็นของวิลาบุรีอยู่เนาะเห็นบ่
โดย
โอ้เอ้ยบ่แม่นเมืองชนเนาะชนบุรีเนาะ โอ้ขอบใจเด้อบ้านสนามชัยเนาะโอ้น้องๆกำลังสิพากันไปโรงเรียน อันนี้คือบ่มีปื้มน้ำหมู่ซะ โอ้กระเป๋าเดียวกันแบกซอยกันเป็นพี่น้องกันบ่ เป็นหมู่กัน โอ้ก็เลยเปิ้นนี่ก็เลยย่างแต่ตัวเปล่า โอ้สุดยอดขอบใจเด้อบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบาย <laughs> ซื้อทั้งนานนะซื้อหยังน่ะ
นน
ซื้อมน
นน
นนอันโตเดสะ
มน
มนนนมนแล้วก็
รวย
รวยโอ้นนมนรวยโอ้ของจองพอดีเลยขอบใจเด้อขอบใจเด้อ <laughs> เดินทางกันครับเห็นน้องๆไปโรงเรียนเนาะผ่านไปโรงเรียน8 โมงสัตว์กำลังจะพากันไป นะครับบรรยากาศหมู่บ้านบ้านสนามไส้เนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศหมู่บ้านบ้านเพิ่นก็สีแบบ ห่างๆกันแน่เนาะทุกคนเนาะสีห่างๆกันแน่ ประมาณนี้แหละเห็นบ่ สีห่างๆกันแน่นิดนึงเนาะ น้องพากันมาแต่เอาน้ำเห็นบ่ สร้างโยกเนาะ แถวนี้นั่น มีเพิ่นเป็นโครงการบ่สร้างโยกนะฮะเป็นโครงการมาเฮ็ดให้บ่ โอ้ครับเพิ่นบ่ น้องกำลังสิ เอาน้ำเข้าเฮือนก็สร้างน้ำใส่เนาะบ่แม่นน้ำกินเนาะทุกคนเนาะ ครับบรรยากาศบ้านหนามไซเนาะทุกคนเนาะ บ้านหนามไซ เอาล่อแล้วอยู่น้ำนะเอาล่ออยู่เลย บรรยากาศบ้านเพิ่นก็ประมาณนี้แหละทุกคนบ้านเนี่ยสิห่างๆกันแน่แต่ว่าดีที่มีไฟฟ้าใช้แล้วก็ดีที่เพิ่นมีน้ำบาดาลเนาะมีสางโยกเนาะใครกลัวที่ไปตักเอาน้ำห้วยน้ำห้องเนาะทุกคนเนาะ น่ะเห็นบ่นะ มีล้อเข็นเนาะแถวนี้สิใส่ล้อเข็นกันแต่ถ้าไปเขตชนบทนอกๆนี่สิเอาน้ำใส่กระตุกแล้วก็แบกพากันแบกเมื่อเนาะทุกคนเนาะเดินทางต่อครับผม ส่วนมากก็
เนาะ
มาจาก ตลาดพรเพชรเนาะเพิ่นฝากมาเนาะ คนที่เพิ่นขายของอยู่ตลาดพรเพชรก็คือน้องต้นเนาะเพิ่นฝากมาแล้วก็ พี่ไส้เนาะเราเอาเป็นคนดำเนินการฝากมาแล้วก็เจกุ้งเนาะ นี่นะครับบรรยากาศครับให้น้องๆพ่อได้ใส่เนาะกับวัวลายดอกครับผม บ้านสนามไส้เนาะ
แม่น
เมือง ชนบุรีเห็นบ่
โดย
บ้านสนามไส้เมืองชนบุรีเนาะทุกคนเนาะก็คือบ้านเพิ่นส่วนมากก็สิห่างๆกันครับอันนี้ มันเข้าไปน่ะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึงบ่ที่แนมเห็นน่ะ คือบ้านเดียวกัน บ้านเดียวกัน โอ้บ้านใหญ่คือกันเนาะสันเนาะเฮานึกว่ามีแต่ติดหนทางเนาะโอ้ นะครับบรรยากาศครับบ้านเฮาสิเดินทางไปอีกจักลักกว่าหน้าสิฮอดหมู่บ้าน
ฮะ อันประมาณนั้นอยู่ประมาณนั้น30 กิโลก็สิฮอดอีกหมู่บ้านสะพังทองเซเนาะเขาสิได้เอาเสื้อผ้าไปให้น้องๆทางฝั่งนั้นนำแหน่เนาะ
โอ้ แม่นแม่นแม่น
เพราะเขาสิเดินทางขึ้นไปเมืองนอง
อืม
เพื่อสิฮอดพุ่นนี่เนาะ
โอ้กะ
ไกลเติบพอสมควรเนาะ
ไกลเติบก็คือเฮาเดินทางมานี่ก็คือ
นี่ก็คือทางหลัดไปเนาะทุกคนทางเขตชนบท
มันเป็น ทางลัด จัก <laughs> ลัดไปได้ก็บ่จักแต่ว่าหาก บรรยากาศดีครับเวลาเฮายางการเดินทางเนี่ยมันหนทางมันสิคือบ้านเฮาตะกี้เลยสิเป็นแบบ
มี
หนทางแดงแล้วก็ลัดเลาะตามโคกตามป่ามาเนาะทุกคนเนาะก็ เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อครับเส้นนี้เฮามาเทื่อแรกเส้นนี้เฮาก็ สิ ชมวิถีชีวิตชาวบ้านสองข้างทางไปแล้วเฮาก็สิไปฮอดบ้านที่เพิ่นเว้าแล้วเฮาก็บ่จักว่ามีหยังแหน่เนาะแต่เฮาบ่จักว่าเฮาสิไปฮอดเซโปนจักโมงเพราะว่าเฮาสิเข้าเซโปนนำนี่นะทุกคนนะชมบรรยากาศการเดินทางนำกันครับผม
ป้าครับ
เพิ่นเว้าภาษาหยังกันภาษาพื้นบ้านนะ
ภาษาเผ่าบูรูเนาะ
เผาบลูบ่ ฮะ กินข้าวว่าจังได
จะบรู จะโดย
โอ้คล้ายๆกันกับเซโปนเนาะจะโดยกินน้ำงวยเด้อบ่
เดอ
กิน กินขนมเดะจาแก้ว
จาขนม
โอ้จาขนมโอ้แสดงว่ากะต่างกันเป็นบางคำเนาะอันนี้เด้สะเฮือนนี่
ดงดง
ดงกลับบ้านกะจูดงบ่ จูดงบ่
นี่
โอ้เมื่อ
พอดีเพิ่น
เจ้า
โอ้กะ สิต่างกันเป็นบางคำเนาะ
ตกแรงอ่ะ มี
ถ้าแถวเซโปนกะจูดงเนาะแถวนี้
เสื้อผ้ากันหนาว ตกแรงหนาวๆ
โอ้และอันนี้ซุมเจ้านี่พากันอายุเท่าไหร่แล้วนะ
หยุด
ฮะ
เขาแจกขึ้นไปพูนทางบ้าน
ซื้อสาวหยังนี่
สาวนาง
ทางจุดซุ้มลำถ้วยออกลำถ้วยไปเมือง
สาวนางคนสวย
แม่น
ตัวเดสอะ
วิลา
สาวตุ๊ก
หมู่บ้านที่ว่าผมมีเสื้อผ้าเขา
อายุเท่าไรแล้ว
บริจาคหลายบ่อน
อายุ 15
โอ้15 ปี
แม่น
ออกโรงเรียนกันเบิดแหละเนาะ
แม่น
โอ้ส่วนมากแถวนี้เพิ่นเฮ็ดอาชีพหยังกันปลูกมันบ่
บ่
เฮ็ดไร่เฮ็ดข้าว
แม่น
โอ้
โดย
เห็นบ่
นี่ผู้ใหญ่ครับ
ผู้สาวครับสาวหยังก็จำบ่ได้แหละถามเมื่อกี้นี้
สาวนาง
สาวนางคนสวยแล้วก็
แม่นสาวตุ๊ก
น้องนางกับน้องตุ๊กเนาะโอ้บ้านหยังอันนี้
แม่น บ้านไม้สนามไซ
โอ้สนามไส้เออเขาผ่านมาเขาถามเขาเมื่อกี้เนาะบ้านสนามไส้เนาะ
เรามอบให้น้องๆเนาะนี่ ทุกคน นี่งามบ่
นะครับ
งามดีบ่
เสื้อผ้าที
นี่
่ น้อง
ฉลองนะฉลองกี่
ต้นเนาะที่น้องต้นแล้วก็ ซุ่มน้องต้นเพิ่นฝากมาแล้วก็น้องกันเนาะแล้วก็พี่กุ้งเนาะ
นี่
เพิ่นฝากมาเนาะครับเวลาเห็นเด็กน้อยแบบ อันเสื้อผ้า เพิ่นบ่ค่อยมีใส่ก็เอามาแจกจ่ายให้น้องๆได้ใส่พอได้ใส่เนาะทุกคนเนาะ
นี่ผู้หญิงเนาะ นี่นะ
นี่แหละครับผม
รวมเนาะรวม
ที่น้องต้นเราฝากมาแล้วก็
เอาไว้ อ้ายเดี๋ยวจะเอาตัวน้อย
น้องกันกับ
ช่วยเหลือ
นี่ตัวนี้เฉือนนี่พอดีเพิ่น
ช่วยเหลือ
แม่นครับเพิ่นฝากมาเห็นบ่น้องต้นน้อง
ไปดอย
เฉือนพอดีตัวนี้
กันฝากมา ผู้สาวครับเราอายกล่องครับผู้สาวเสือดำเราอายกล่อง <laughs> อายกล่อง
ได้พอดี พอดีผู้หญิงพอดีได้เสือขาผู้หญิงพอดีเนาะ นี่
บ้านน้ำไส้เนาะบ้านน้ำไส้เนาะ
บ้านสนามไซบ่
บ้านสนามไส้
แล้วจะห้องว่าสนามไซไหม
นะครับ เสือตัวน้อยๆนี่
ถนนขาดแล้วจะห้องว่าถนนขาดมันเป็นอะไร
ซุ่มน้องต้นซุ่มพี่กุ้งเนาะ
ตะกี้มันเป็นถนนขาดบ่
และซุ่ม
โดยถนนขาดบ้านใหญ่
พี่ไส้เนาะ เราฝากมาซุ่มน้องกันเนาะเสื้อผ้าเฮาเอามาห่อได้ด้วยครับทุกคนครับ
บ้านใหญ่ตัวนั้นเนาะ ที่ว่า อ๋อมันเป็น ถนนนั่นนี่มันเป็นถนนประวัติศาสตร์บ่
บ้านสนามไส้เนาะ
บ้านใหม่ดงขยอง
ถนนประวัติศาสตร์ถนนตั้งแต่พ่อปฏิวัติเนาะ
ผู้สาวครับมีแต่คนอ่อๆได้ผู้สาวนี่มีผู้บ่าวกันเบิดทุกคนหรือยังนี่
ยัง
ตะกี้มันถนนตรงเลย
ฮะ ตัว
ยัง
ก่อน
โสดบ่
โสด
โอ้นี่ก็โสด
และ พอถนนมันเป็น้ถนนทำแคบ
โอ บ่มีเฟซเนาะถ้ามีเฟซสิขอเฟซไปให้ผู้บ่าวไทยมา
และพอ
ล่มเอานี่
มี
จักรพรรดิเพิ่น
มีอยู่บ่
ระเบิดใส่เนาะ
ซื้อเฟซซื้อหยังซื้อเฟซโต
ระเบิดกลายเป็นถนนขาดบ่
โสดโสด
โสดโสด
โดย
โอ้นี่เด้สะ
เป็นห้องคือถนนขาดมาเลยเนาะ
บ่มี
บ่มีเฟซโอ้ซื้อเฟซเด้อครับซื้อเฟซเสือขาวนี่ซื้อเฟซเราโสดๆเด้อผู้บ่าวไทยคนใดสนใจกะ
โอเคเนาะ
แอดเรามาเด้อ
ติดตาม
คุยเรามาเลยแม่นบ่โสดๆเนาะซื้อเฟซย่ำอันเขาเจ้าแอดมากก็รับเขาเจ้าเป็นหมู่เด้อ
โดย
<laughs> ขอบใจเด้อบ๊ายบายนะผู้สาว บ๊ายบาย <laughs> เขาเดินทางต่อกันเด้อแม่เด้อเขาเดินทางต่อกันเด้อครับทุกคนเด้อ ครับหนทางนี่ต้องใส่คำว่าหนทางสมัยก่อนเนาะต้องใส่คำว่าหนทางโบราณเลยแหละทุกคน ยังมีต้นไม้ต้นไม้แบบสองข้างทางอยู่นะ หนทางนี่ รถใหญ่นี่มาบ่ได้ครับรถใหญ่นี่เห็นบ่ ยังมีต้นไม้แบบสองข้างทางเต็มเลย คิดเห็นบ้านเฮาตะกี้เลยนี่ เห็นบ่ หนทางนี่ทางงัวทางคุ้ย ไปได้แต่รถจักรรถใหญ่นี่เบิร์ดซีดเลยถ้าสิมาทางนี้เนาะถ้ามาได้ก็ต้องเป็นพวกออฟโรดเนาะมาได้เลย ฮู้หนทางสุดโหดเลยครับหนทางนี่ สุดยอดเลย